เรามาอยู่ที่สถานที่ประกวดช้างงาม
นี่หนุ่ยรถไฟมีแต่ร้านเนี้ยร้านเนี้ยร้านนั้นไม่ขาย
เอาเหรอ เอาเหรอ ไอ้ร้านลูกเราเมื่อวานเปิดนะ
อะไรแม่มันเปิดเหรอ
นี่ชำนาญไปกินมาเนี่ย
เอามากินร้านลูกลอกเหรอ
พี่ขาวสวัสดีครับ
ไปสั่งเลือดหมู
คนชื่อโม่งเคยไปประจำอยู่
ไม่ตอนผมมามันไม่ขาย
พี่กาวสวัสดีครับ
ผมเลยไปกินร้านเนื้อตรงชัยอ่ะ ตรงชัยตรงหัวมุมพอดีอ่ะในร้านเก่าแก่เลย เก่าแก่เก่าแก่
แล้วทำไมไม่เป็นจ่ายจังแม่ไม่รู้
โอ้โหตาเกือบตีสามเหล้าเข้าปากยาก
น่าจะไปนอนที่บ้าน
เหล้าเข้าปากความทุกข์ยากบ่มี ใครเชิญก่อนแวะก่อน
โอ้นี่อะไรใครเชิญ
อ๋อไม่ได้เชิญครับรู้ว่าผมอยู่นู่นเลี้ยวไปหาผม
ขับไปเอง
ขับเอง
โอ้ย
คือทิพยานมาถึงกัน
เสียศักดิ์ศรีหมด
คือเปิดขวดเหล้าแล้วก็อังอังอัง จะรู้
พรุ่งนี้
โอเคโอเคโอเคครับ
เลี้ยงช้างเลี้ยง
ครับ
โต๊ะจีนวันศุกร์ครับ15
เอาเลยพี่จะหาหมุน
พรุ่งนี้ซ้อมใหญ่ในสนาม16 17ให้ข้ามไปฝั่งนู้นนะ
ไปไหน
ในค่าย
เขาออกมาแล้วไงเขาเดินออกมาไม่วันนี้เขาซ้อมแบบซ้อมคิวแบบประกาศซ้ายขวาจับฉลาก ฉากนั้นฉากนี้ คนนี้เขาอยากจะรู้ว่าพี่โม่งมาสถานีรถไฟแล้วไปทางไหนก็เลยไปจอด
เหรอ
แล้วต้มลูกลอกเขาบอกแบบ
ลูกลอกก็วันนั้นผมมาไม่ขาย มีแต่เลี้ยง
เขาเป็น
เขาบอกว่าถ้าวันไหนโม่งมาก็จะไม่ขาย
เป็นเกาเหลาด้วยครับ คนก็มองบรรยากาศด้วยว่าเป็นต้มเลือดใครไม่เคยกินไปบอกต้มเลือด
นี่ตรงหน้าที่
สถานีครับ
ไอ้ร้านก็จะหันมาค้อน
ไอ้นั่นมันไอ้นั่นเก่าๆ
บอกมึงไม่เคยกินร้านกูแน่นอนเลยมาสั่งต้มเลือด
ไอ้นั่นก็ต้มเลือด
แล้วก็ต้มดูสงสัยเนี่ยลายคามขึ้นแต่ดูไม่ท้วม
เอาอยู่ตากแดดมันไปลายครามไม่ขึ้นได้ยังไง
ทำอะไรซิทอัพขุดดินเผาถ่าน
ทุกอย่าง
เอาทีละอย่างนี้
เอ้าคนไม่มีเงินเดือนจะเอาอะไรกินหรอ
มี60 บาท600
นี่ครับร้านประกวดช้างงาม อยู่ตรงนี้ครับ แต่ว่าช้างนู่นช้างก็มาแล้วอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มคณะกรรมการ ลุงแก้วก็มาถึงแล้วนะครับ
ต้องคลุกคลีอยู่ทุกวัน คลุกคลีกันอยู่ทุกวัน
เคยเจอดวงฉลาก
นี่ฮะ
พอคนเลี้ยงเอาเบ็ดเกี่ยวสองข้างกันพอเผลอปุ๊บพอกระตุกเชือกมาเชือกข้างหลังมา จับไม่ได้ ก็ต้องหาวิธีเข้าใหม่ครับเพราะ ไอ้เชือกเบ็ด
ในลุงแก้วนะครับ
อยู่มันวาวๆข้างหลัง
เชิญครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
เชิญเชิญเชิญครับผม พอดี คุยกันระดับหนึ่งแล้วครับ
อ่ะสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามา เก็บบรรยากาศ
รอบตัดสินเนี่ยผมคิดว่าอยากให้กรรมการท่านเราลองคัดเลือกว่าใครเป็นคนชี้แจงว่าทำไมถึงได้1 2 3
นี่แหละครับ
ครับผม
ไม่ เอาคนกลาง
คนกลางน่าจะเป็นคุณหมอ
ครับเนี่ยกรรมการ
ต้องอยู่คนที่มีช้างเยอะๆ
มองได้ไหม
ไม่ใช่ตาก็ได้ คืองี้ตัดสินก็ตัดสินเล่าให้ลูกหลานฟังมันเป็น
ใช่ดูอะไรกันบ้างครับดูอะไรกัน
ตาเนี่ยเป็นอาวุโส
อันนี้ลุงแก้วนะครับ
ชี้ขาด
ชี้ขาดจริงแต่ให้
คำอธิบาย
เรื่องมาก่อนผมดู
เราติชมได้เขาเรียก commentator
กำลังวางแผนงานกัน
มันจะมีคนถูกใจ ได้ แต่ไอ้คนที่ไม่เข้ารอบเนี่ยนะมันก็จะแย้งความรู้สึกของเขาเองเพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะทำยังไงให้ มัน
ครับอันนี้คณะกรรมการ
ไปอยู่กับเล็กนะ
พออยู่กันเล็กเล็กพี่ชายจาน
ก็เรียกพี่ครับ ตอนจะโกรธกันก็ไม่นับพี่น้อง ตอนนี้มาจูบปากกันอีกแล้ว
อันนี้บรรยากาศการประชุมนะฮะประชุมงานกัน
เอา เด็กขาวเด็กกำลังสิงห์อ่ะ ถ่ายทำกำลังสิงห์หรือถ่ายทำตะขาว
ใครก็ถ่ายไปเถอะ ถ่ายไปเถอะถ่ายไปเถอะถ่ายไป
ผมมองอย่างนี้ครับเป็นการเริ่มต้นที่ดี เพราะอนาคตเนี่ยเราก็ประกวดแบบไม่ต้องเอาช้างมาก็ได้ ใช้กล้องถ่ายรูปสเปซวัดไซส์เนี่ยสเปคแล้วมันจะเป็นการพัฒนาที่ตรงโลก
คืออันนั้นก็ถูก นะแต่สิ่งหนึ่งที่พวกเราอ่ะอยากให้เขา หลังจากประกาศว่า
นี่ครับบรรยากาศการประชุมงาน นี่หมอปีชานะครับ
อะไรอย่างนี้
เดี๋ยวให้ตะขาวพูดแล้วเราได้คนงงหมด
จะเป็นของที่
ส่วนใหญ่ควานก็ศิษย์เก่าคนนี้ทั้งนั้นเลย
อยุธยาที่เชียงใหม่
พราม
สวัสดีครับคุณหนูรักพี่นันทาสวัสดีครับผม
แล้วคุณต้องมาที่นี่นี่คือสนามอย่างนี้นะครับ
ดีครับได้กลับมา master ได้มา
เนี่ยกำลังประชุมงานกันนะ
ผมดูชื่อแล้วเนี่ยศิษย์เก่า วังช้างสักครึ่งหนึ่ง ที่เคยทำงานอยู่
เคยทำแล้วโดยเฉพาะสมัยพระพี่นางเสด็จ นั่นก็ถือว่า อย่างน้อยเป็นการกระตุ้น
ไม่ไอ้ยันมาด้วยเนี่ย
มา
วันนี้
ช้างเด็ก
พี่ชายก็ยังอยู่ตะขาว ยา
20อายุ20
กาญจนาไปตกโลกที่นั่น
ครับ
แล้วก็พี่อ้อมก็ตามผมไป
ขอหน้านี้หน่อย
นี่ก็กำลังประชุมงานกันนะครับทุกคน
พูดยังว่ายังดีเรามาตั้งวงกันนะต้มเลย
กำลังประชุมงานกัน
สบายดีคนทำ
คณะกรรมการ
ถ้าอยากมาเจอพวกเรา
ที่ดูช้างนะที่เอานี่ฮะ
ไม่ได้แต่ว่า ที่เล่นครับ
กำลังพูดคุยกันนะครับ มีร้านมาออกโรงทานไหมไม่มีครับผม
ก่อนพี่วีเขาเย็นไหน
ไม่มีร้านค้าเลยดูแล้วเดี๋ยวก็จะประมาณนี้
ในเมือง
นั่งรออยู่
แต่ว่าไม่รู้นะเพราะว่าช่วงบ่าย
ออกไปผมอยู่ตึกสาม
งานเขาจะเริ่มช่วงบ่ายนะครับแต่ว่าตอนนี้เป็นคณะกรรมการเขามาคุยงานกัน
ไอ้ย่างเนื้อครับ มีบางทีโอ้พี่กลับแล้ว
นะ
ไอ้เจนเอามา ไอ้เจนเป็นที่ปรึกษาฟาร์มวากิวที่นี่
เรื่องอากาศมันจะได้เข้าร่ม
มันลง รุ่งเรืองแล้ว ถ้าวัวมันสลิปถ้าขาทกกับขาออกมันมือหนึ่งครับตอนนี้
เดี๋ยวนี้โอ้ย
เดี๋ยวส่งมาในไลน์
เส้นมันกระตุกเนี่ย
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นจุดลงทะเบียนนะครับเนี่ยก็จะมี นี่ลงทะเบียน
คือเรื่องของเรื่องมันตอนมาทำช้างมันกลัวช้างพี่ เวลามันเข้าช้างมันแหยงเลย
แล้วก็อ่านตามรายชื่อ
เพราะวัวมันไม่ได้กลัววัวนะ นั่นเลยครับ เป็นเล่นเลย
เจอปลายช้างนี่สนุก
ไอ้เจกับช้างมันแหยงช้าง
เราจะวางร่มให้คณะกรรมการสำหรับ ให้เวลาช้างเดินมาจะได้พิจารณาทั้งสองฝั่ง
เห็นที่ไปรับเคสหนึ่ง 10,000พี่แป๊บเดียว
นี่ก็คือแนวทางหรือเปล่าผมก็อยากปรึกษาดูจะได้ลำดับขั้นตอนถูกต้องครับ
คืออย่างนี้ครับ ช้างมาแล้วลงทะเบียน
สวัสดีพี่นันทาครับรอดูช่วงบ่ายๆครับเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงเตรียมงาน
ก่อน เสร็จแล้วเขาจะอยู่ตรงไหนเนี่ย
นะครับ ก็เลย
คณะกรรมการ
พอดี อาจารย์อิทธิพันธ์เนาะก็มาร่วมตรงนี้นะครับ ก็เลยต้องมาคุยกันกับคณะกรรมการที่เห็นยังอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นคณะกรรมการที่ดูแล
ถ่ายภาพ ว่าในจุดที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ
ที่
พอ
ตัดสินนะฮะช้างนะครับ
เข้าประกวดแล้ว ภาพตรงนี้อาจจะมายิงขึ้นจอแล้วก็มาขยับรายละเอียดไหมมันขามันเป๋ไหมนะครับแล้วหัวเชิดไหมอะไรค่อยเป็นอีก step หนึ่งดีไหมครับอย่างนี้
ก็แล้วแต่กรรมการครับ
แล้วก็มาคัดออกทีละคนทีละตัวทีละตัวใช่ไหม
คัดออกเนี่ยไม่จำเป็นต้องให้ใคร
นั่นแหละ
กรรมการเนี่ย
กรรมการนั่นแหละ
มาคุยกันที่จอแล้ว
เป็นน้องเอา
ใช่น้อง ตรงนั้นเลย
ใช่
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 อย่างเงี้ย
อย่างนั้น
ใช่ อย่างเงี้ยมันจะเป็น ลำดับขั้นตอน
ใช่
มันไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมา
ใช่อย่างนั้น
แล้ว พูดง่ายว่าทั้งเหตุผลนะครับ แล้วการพิจารณานะครับ แล้วการหาคือข้อสรุปอย่างเงี้ยฮะ
นั่น
ท่านอาจารย์คิดยังไงแต่ละท่านคิดยังไงอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วให้ เหมือนกันแนว
คนใส่แว่นตาเส้นยาวใช่คุณตาแก้วไหมใช่ครับ คุณตาแก้วครับผม
ชี้แจงมา
นี่ฮะคุณตาแก้ว
ขัดแย้งกันกรรมการ5ท่านเนี่ย
หารายละเอียด
ลงมติกันเอง
ครับ
อันนี้เป็นข้อสรุปแต่อาจจะไม่ถึงขั้นนั้น
ครับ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  อย่างนั้นแหละก็คัดทีละเชือกสองเชือกไป
ดีไหมครับอาจารย์
แล้วแต่ครับ นะครับส่วนคะแนนนี้ท่านปรับได้นะครับ กรรมการปรับได้หมดนะครับ อันนี้เป็นแค่วางตุ๊กตา
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับบรรยากาศการประชุม ของคณะกรรมการประกวดช้างงาม
ควรทำ number ช้างที่เข้าประกวด1 ถึง 16หรือ1 ถึง 20นะตอนนี้เราจะไม่พูดชื่อละ
ไม่มีการ ส่งใต้ดินครับ มีแต่ออน
ขอเรียนปรึกษาเบอร์ขนาดนี้เดี๋ยวปริ้น
สวัสดีครับแอปปนาสวัสดีครับคุณศาสีนาครับผม
โอเคนะ ขอบคุณครับผม
มาเที่ยวงานสุรินทร์ครับ
print number ตามเท่าที่มีก่อน ถ้าเป็นไปได้สี
มันเป็นตัวมันเป็นเรื่องสัตว์ เขาอยู่ใกล้ที่ บอกมาพอดีอาจารย์ขาวผู้ทรงสัตว์
ไม่ดูเรื่องของประวัติ ประวัติลมตอนนี้อาจยังไม่มีกันแต่มารวมๆไม่แน่ครับ มันแป๊บเดียวครับ
เราก็ต้องอยู่
จริงๆเนี่ยเราต้องการช้างทำอะไร เพราะช้างเนี่ยถ้าค่าตัวขึ้น ค่าขึ้นเพราะความสวยแต่มันฆ่าคนมา100 คนเนี่ยสมมตินะ
พอดีประกวดน่าสนใจเอาเข้าสภาชาติ
คืออย่างนี้ เราวันนี้เราจะประกวดช้างงาม แล้วก็เรื่องประวัติใช่ไหมครับอันนั้นเป็นคะแนนที่เราจะตัดก่อน
นี่ไงผมหมายว่าเพราะในนี้เราไม่ได้พูด ใช่ไหม
ได้รู้
มันไม่ได้งามแต่ตัวมันต้องใจงาม
พี่โจ้
แต่ว่าคือ
ไม่ได้พี่โจ้นะ
ใช่เรื่องช้างพายนะครับท่านอาจารย์
ยืนให้พี่โจ้นะพี่โจ้เชิญ
ถ้าช่วงปกติ
นั่งหน่อยจะเก็บภาพ
เขาน่ารักใครก็จับได้แต่มันมีแค่บางช่วง แล้วคนที่ไปช่วยก็โมโหอย่างเงี้ยนะครับ
ดูลึก
นั่งนาน
เพราะว่ามันหลาย condition มันเลี้ยงมาด้วยสภาพแบบนั้น
เดี๋ยวเพิ่นประชุมงานกันครับพี่น้อง
ก็เหมือนนางงามแหละ
ครับ
ใช่ไหมคนก็เหมือนกัน
ใช่
พิจารณาตรงนั้นด้วย
ใช่
ใช่ไหม
ดีกับไม่ดีนะ
ได้
ได้มงกุฎเครื่องกุฎใช่ไหม
ไม่ได้
แต่ตอนมันขึ้นเวทีมันสวยมันคุยกับกรรมการมันพูดพอ แต่มันไป วีนที่บ้านอ่ะเราก็ไม่รู้
เขาเอามงกุฎคืน
เราไม่รู้
เราต้องบอกเลยนะ มีสิทธิ์ที่จะเอาถ้วยคืน
มันผ่านด่านอะไรมาบ้างมันผ่านด่าน
เรื่องเอาถ้วยคืนนี่ผมว่า นี่มันเป็นเรื่องปัญหาหนักนะเนี่ยการ
โชว์ตัวได้คนทั่วโลกมาเห็นมันขยาย งาน
อย่างได้อย่างให้ชื่อ มันมีเพิ่งเอามาจากแม่สาครับไอหนึ่งของพ่อเลี้ยงชาติเก่า อันนี้จะยาวงาจะยาว
นะอันนี้เป็นทีมคณะกรรมการนะครับกำลังวางแผนกำลังประชุมกัน
ขึ้นรถมายากอยู่นะ
เรื่องงานวันนี้นะครับ
ไม้เนี่ย
ประกันประกวดช้างเนาะโน่นเวทีอยู่ด้านโน้น
แม่สาครับแม่สาเดิม
เรื่องงานเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันแต่เราจะเอาช้างงาม
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับทุกคนครับ
ได้ส่วนแล้ววันหลังค่อยประกวดช้างงายาวที่ต่อไป ดีไหมครับ ไม่งั้นถ้าเอาแต่งายาวเนี่ยนะครับ
กินขา
ถามว่ามันสวยไหม
ไม่สวย
ตัวใหญ่พวกพุ่งมันจะเนื้อมันก็ดี แต่หนึ่งยาวให้หนึ่งยาว
แล้วส่วนมากงายาวเนี่ยนะ จะเข้าเกณฑ์ที่อาจารย์กำหนดอ่ะอายุมันเกิน4 ปี ยาวขนาดนั้น
ตัดแล้วไม่สวยนะ
ช้างเล็กเนี่ยเวลาโตมันยังเปลี่ยนได้
ใช่ครับ
ก็ต้องมี8 ปีขึ้น
ไม่นิ่ง
ใช่
8 ปีขึ้นไปเหมือนสมัยก่อนที่ตามตัวครับ มันเริ่มนิ่ง
ใช่ครับ
แต่ถ้าต่ำกว่า8นี่อันนี้ยังเปลี่ยน ก็คือเอา8ขึ้นไปสมมติว่า10หรือ15อย่างเงี้ย
โอเคครับ
แล้วแต่ที่ประชุมนะครับแต่ถ้าผม
อันนี้ที่นั่งอยู่ก็คือระดับตำนานของชาวช้างเลยนะ
อย่ามากแล้ว คนเขาตั้งใจเขา ประคบประหงมจนว่ามัน
เดี๋ยวให้แต่ละช่องกดของตัวเองเลยดู FC กดแต้ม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 
ดีนะ
มีคนเสนอให้โหวตด้วยจริงๆเราก็เตรียมถ้วยเหมือนกันนะครับ
ให้กดเลยดูดิแม่ยกใครเยอะเหมือนกัน
ก็มีสองส่วนคือเอาส่วนที่
เขาบอกว่า
ทางออนไลน์นี่แหละ
มีให้ผู้ชมทางบ้านร่วมโหวตให้แต่ละเชือกเลยครับที่เข้ามาประกวด
กันได้ว่ากรรมการ
จะตีกัน
เยอะครับทุกตัวมีช่องของตัวเองหมดเลย
มีหมดนะครับ
ผมไม่อยากเลยไม่รู้นะ
รอดูแอปนา หนุ่มเชือกไหนจะได้ที่หนึ่งรอดูครับผม
เอาถ้าคนมาดูเยอะให้โหวตกันตรงนี้ดีกว่าเนาะหรือถ้าตรง
โอ้รอผลโหวตนะใครเป็นแฟนคลับช้างเชือกไหนรอติดตามนะฮะ ก็ ใคร โหวตเยอะก็จะได้นะครับ คนโหวตทางบ้านเยอะ
ไม่ยุติธรรมสำหรับ
โอเคครับ
คนเข้าประกวด คน
นี่เอากรรมการดีกว่า
อ้าว
สิ่งที่จะเจอ
เปลี่ยนมาแล้วกรรมการนะ
ทั้งหลายแหล่จะมาเจาะถามกรรมการผมคิดว่านะกรรมการทุกคนไม่พูดหรอกให้ท่านคนเดียว
โอเคครับ
มาเจาะได้ไหมเจาะทีแล้วก็มาชนเพราะฉะนั้นไม่เอา
แล้วเดี๋ยวมันก็มาอ้างว่าคนนี้พูดอย่างนี้
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไม่มีการพูดก็
ครับผม
เชิญรับฟังจาก ลุงแก้วคนเดียว
โอเคนะครับท่านประธานประธาน
นะครับ
ลงมติ
ลงมติครับ
ผู้ชี้ขาดเบ็ดเสร็จ
คือเพราะเราสรุปกันแล้วไงนะลุงแก้วก็เป็นคนที่จะตอบเพียงคนเดียว
แล้วก็หมอคุณหมอช่วย
แก้ว
แค่นั้นแหละพอแล้วครับ
ช่วยให้ข้อมูลเก็บตกอะไรอย่างนี้ให้มันเติมเต็ม
กรรมการให้
ข้อมูลแล้วคอยชก
เติมเต็มได้อยู่
ไปชก
ผมเองก็ไม่ใช่เชี่ยวชาญในเรื่องประกวดเรื่องช้างงามช้างสวยอะไรคนเดียวแล้วไปไม่ได้เราเป็นไม่ได้
ครับ
ก็ดีไงก็ช่วยไง
ไม่เวลากรรมการเขาวิเคราะห์คุณ
ช่วยดูช่วยนั่นกัน
คุยกันหมดแล้ว
เขาก็ทราบอยู่ครับ
แล้วก็
แค่คุณลุงประกาศ
ข้อมูลให้ที่ครูแก้วเป็นคน
นอกจากว่าส่งมาแล้วผมมองเห็นแล้วว่ามันถูกตาหรือไม่ถูกตาอะไรแค่นั้นแหละผมก็ได้แล้ว
ใช่ครับ
ครับฝากด้วยครับคุณหมอปานเทพเนี่ย
นี่ครับทุกคนครับ
ต่อเลยครับท่านอาจารย์กวกต่อเลยดำเนินการประชุมต่อเลยครับมีอะไรคุยกันเลย
ก็ถือว่าช่วงรอก็เลยมีอะไรที่อยากจะแนะนำกับทีมงานของมาลัยที่จะได้เตรียมตัวนะครับไม่ว่าเรื่องของเวทีผมอยากให้งานช้างเนี่ยไม่ใช่มีเวทีแค่แสดงช้างอย่างเดียวแต่มีเวทีเรื่องของการพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน จริงๆประเด็นที่ ชาวช้างที่เชียงใหม่นะผมคิดว่าประเด็นเนี้ยจริงๆน่าจะหยิบมาคุยกันอีกทีนึงช้างโลกสวยไม่สวยอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันเป็นประเด็นที่ทำให้เราจะใช้เวทีวิชาการนี่แหละที่ทำให้คนทั่วประเทศหรือทั่วโลกได้รู้เข้าใจว่าไอ้ที่เขาเลี้ยงจัดการอย่างนั้นมันคือส่งสัญญาณที่ไม่ถูกต้องและทำให้เกิดอันตรายกับการเลี้ยงการดูการจัดการซึ่งอันนี้เราคิดว่าจุดนี้น่าจะมีการพูดคุย
สวสินชัย
แกเสียชีวิตไปแล้ว เฮียตตีบ่
สวสินชัยที่
ช่วยสวัสดีครับผม
อ๋อ นึกว่าคุณสินชัยที่มีช้างนั้นแกเสียชีวิต
สิงอันนี้สินชัยสิง
ก็ไปที่สนามตั้งแต่เช้าแล้วครับผมเอาช้างไปร่วมตั้งแต่เช้าแล้วครับ เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไปนะครับไม่แน่ใจว่าเขาเข้าจุดหรือเปล่านะครับเดี๋ยว
หน่วยชำนาญ
จริงๆเขาไปกับทาง
เดี๋ยวเขาจะพูดเรื่อง ที่เชียงใหม่
พายพันฟอง
เล่าให้ฟังหน่อย
สุดสูงสุดอะไร
อันนั้นเดี๋ยว
follow ต่อไป
ข้อเสนอที่ดี เรื่องประกวดช้างนี่มีอะไรคิดได้ก็ค่อยคุยกันต่อเนี่ยนะ
ครับผม
ก็จะมา
เรามีเครื่องพร้อมที่จะปรับแก้ได้ก็ปริ้นได้ตรงนี้เลยถ้ากรรมการอยากให้เพิ่มเติมในแบบฟอร์มหรือคะแนนหรือในส่วนของรายละเอียดได้ครับ
ก็อันนี้เรื่องประกวดถ้าท่าน ใดมีความเสนอแนะอะไรก็คุยกันแต่ผมอยากให้สะท้อนภาพของเมื่อวาน ได้แจ้งข่าวกันพูดคุยกันเรื่อง ประเพณีวัฒนธรรมของหมอช้างเนี่ย นะครับว่ายังไงเนี่ยได้ประชาสัมพันธ์ไปให้มันทั่วประเทศ และข้อดีถ้ามีการ มาประชิหมอ ใช่ไหม เราคุยกันแค่ว่าเข้าประชิก็จะเป็นหมอจา นะครับการเป็นหมอก็เหมือนกับการที่ รับสัจจะ ความประพฤติใช่ไหมที่เราคุยกันว่าถ้าเขาเป็นหมอเนี่ยหนึ่งความประพฤติของเขาจะ ประพฤติ นอกลู่นอกทางเนี่ยไม่เหมาะสมนี่หนึ่งพวกที่ประชีพหมอด้วยกันเนี่ยก็จะต่อต้านแล้วว่านี่คุณทำให้สังคมเขาเสียหายละ ใช่ไหม แล้วก็พอประชีเสร็จปั๊บรับสัจจะเอ่ยจะดูแลช้างจะพฤติตัวอะไรอย่างสัจจะที่อาจารย์เขียนอย่างเงี้ยฮะใช่ไหม มันก็ควรจะมาปลูกฝังเรื่องความรับผิดชอบเรื่องวัฒนธรรมการเลี้ยงช้างเรื่องใส่ใจ แล้วตอนนี้พอเราได้เครือข่ายทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่ของใครละไม่ใช่ของสุรินทร์ละเป็นของประเทศไทย คนจะต้องประพฤติยังไงในการเลี้ยงช้างแล้วมันเป็นการรับรองปางของคุณความประพฤติ ควานแต่ละคนผ่านพิธีประชิแล้วเขาจะได้อะไรยังไงแบบไหนภาพลักษณ์ที่มันเป็นเรื่องบวกก็ส่งเสริมในตัวเขาและปางช้างของเขา เป็นการรับรองอีกระดับหนึ่ง ใช่ไหมครับว่าไม่ใช่เหมือนแต่ก่อนแล้ว เมาเหล้าไม่รับผิดชอบสกปรกอะไรต่างๆเนี่ย ว่าคุณเหมือนกับคุณได้บทเรียนแล้วอ่ะ เมื่อวานนี้ภาพที่เขาประชินี่ผมว่าเป็นภาพที่งดงามมาก ที่ มีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัว
มานั่งมานั่งมานั่ง
มากิจพลมาหวัดดีหวัดดี
เดินหน้านั่ง
ครับ อันนั้นก็
เนี่ยเหมือนกิจพลนี่มันประชิแล้วนี่ถามว่าให้มันชี้ซัวมันไม่กล้าแล้วทุกวันนี้ มันจะโดนสังคมของหมอช้างเนี่ย
นั่งนี่ไงนั่งนี่
เขาทยอยมาสมัครเนี่ย
นั่งนี่คน
มานั่ง แต่ว่าอย่างตัวนี้ว่า
สวยเลย
ก่อนที่จะประชิ
สวยเลยเดี๋ยวทุกเชือกเลย
ใช่ไหม
มานาเดี๋ยวตอน เดี๋ยวไปกินกาแฟกันเนี่ยเนาะกลับมาแล้วเดี๋ยวเจาะทีละคน ช้างอายุเท่าไหร่